เกิดอิหยังขึ้นพี่น้อง บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ด่วนด่วนด่วนเลยค่ะ เพิ่นนี่ก็คือไปเลิงนกทาเนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดพี่หนุ่มเพิ่นก็โพสต์เนาะ โพสต์เรื่องคดีแบบนี้เด้อค่ะ FC ก็ลุ้นระทึกเนาะ ว่าเกิดอิหยังขึ้นเนาะ พี่หนุ่มเพิ่นก็โพสต์เนาะ โพสต์ว่าไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์ ที่แน่ๆ แพ้กี่โมง แล้วชนะกี่โมง ติ่งแตดก็บอกว่าแพ้อะ ว่าซั่นพี่น้อง เหมือนกับประมาณว่าติ่งทางนั้นบอกว่าบอสบิ๊กนี่แพ้แล้วจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่แม่นเด้อค่ะ เพราะว่าเขาเจ้าบ่ทันได้ตัดสินออกมาจ้ะ รอฟังเด้อ รอฟังเด้อพี่น้องเด้อ หลายคนก็ไปคอมเมนต์ค่ะ ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจบอสบิ๊กเนาะ บางคนก็คอมเมนต์ว่ากำลังใจให้บอสบิ๊กนะ ขอให้ชนะคดีสู้นะ ขอให้ผ่านทุกอย่างไปราบรื่น บางคนก็บอกว่ารอฉลองชนะคดีนะ บางคนก็บอกว่าสงสัยมีคนคิดร้ายทำลายหลักฐาน คนดีผีคุ้ม บุญบ่แพ้บาปจั่งซี้นะพี่น้อง บางคนก็บอกว่ามีใบซื้อขายอยู่ เจ้าของที่ดินโอนให้ในกรมที่ดินอยู่ มีใบเสร็จอยู่ เฮาเก็บใบเสร็จไว้ คนนั้นก็เป็นเจ้าของที่ดิน สืบได้จากลายเซ็นว่าซั่นพี่น้อง บางคนนะคะก็บอกว่าบ่แม่นมีคนเข้าไปบ้านใหญ่บ่น้อ เพราะว่ามื้อนั้นบ่าวนอนนาก็โพสต์เด้พี่น้อง โพสต์ว่าเพิ่นนี่ขับรถผ่านบ้านบอสบิ๊กคฤหาสน์นั่น เพิ่นก็คิดฮอดบอสบิ๊ก เพิ่นก็บอกว่าบ่ได้เห็นบอสบิ๊ก คิดเห็นหลังคาก็ยังดีจั่งซี้นะเนาะจ้ะ FC ก็บางคนก็บอกว่าใจจะขาด บางคนก็บอกว่าไปขึ้นศาลหรือเปล่าเนี่ย เรื่องที่ดินแน่เลยว่าซั่น บางคนบอกว่าสงสัยย้านมีคนแอบเข้าบ้านว่าซั่น แต่บ้านหลังนั้นก็มีคนเบิ่งไว้เพิ่นอยู่เด้พี่น้อง คนเบิ่งไว้ให้อยู่นะ ช่างน้อยนั่นนะ ดูแลไว้ให้อยู่ บางคนก็บอกว่าบ่ได้ไปขึ้นศาลดอกมั้ง มันเป็นวันเสาร์ว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ บางคนก็บอกว่าแพ้หรือว่าชนะธรรมดากฎเกณฑ์นะ คนฟ้องยอมรับความจริง ชนะก็รับได้ แพ้ก็รับได้ โนพอมแพมนะ ติ่งอย่าเพิ่งตื่นเต้นว่าซั่น บางคนก็บอกว่าชนะมาแน่นอน จะได้ขาย ขายให้สิ้นซากว่าซั่นเด้พี่น้อง เอาเงินมาซื้อบ้านใหม่ที่กรุงเทพฯว่าซั่น แต่บ้านใหม่ที่กรุงเทพฯนั้นเพิ่นซื้อแล้วค่ะ เพิ่นก็ซื้อเงินสดนั่นแหละค่ะพี่น้อง 10 กว่าล้านพุ้นนะคะ แต่จั่งใดก็รอฟังเบิ่งเนาะ เอ้ย FC ก็มีหลายฝั่งหลายฝ่ายสุดเหลือเกินค่ะ ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้นะคะ ซุมเฮาก็รอติดตามข่าวๆ เนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันจะเป็นจั่งใดต่อไปนะคะ ที่แน่ๆ เรื่องงานเรื่องการบอสบิ๊กก็ดำเนินการไปเรื่อยๆ นะคะ นะ บ่มีขาดตกบกพร่องค่ะ งานเข้ารัวๆ หลายๆ ค่ะ เจ้าภาพก็จ้างรัวๆ นะคะ บ้านเพิ่นก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง บ้านอยู่ทุ่งเศรษฐีนั่นนะคะ คฤหาสน์นะคะ โอเคนะคะพี่น้อง กะขึ้นหน้าฟีดมาเรื่อยๆ ตามกระสอบกระแสนะคะ เฮาก็ต้องตามกระแสไปค่ะ กระแสใดมาแรงเฮาก็ต้องตามไปนะคะ กระแสใดบ่ บ่เด่นบ่ดัง เฮาก็บ่ไปฟังนะคะพี่น้อง เฮาก็ติดตามแต่กระแสที่มันคนสนใจหลายๆ นี่นะคะ เฮาจะไปเว้าที่มันบ่เป็นกระแส คนก็บ่มาฟังนะคะพี่น้อง ก็ขอบคุณ FC หลายๆ ด้วยจ้า ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ